อ้าวแล้วทำไมมันแล้วทำไมมันต้องยืนท่านั้น
ดูดิดูปากมันขยับมันกินมันเคี้ยวอะไรไม่รู้น่ะ
อ้าวแล้วแต่ทำไมมันต้อง
เออ
ทำท่านั่ง
อ่ะ
ทำไมมันต้องทำท่านั่ง
ใช่มันนิ่งๆเห็นไหมลูก เห็นไหมเขาจะมีอะไรให้ดูอีกเยอะแล้วมันอยู่น้ำลึกด้วยนะเนี่ย อ่ะสามตัวเลย
서민아, 저기서 왼쪽으로 가면 있을걸?
ยิ่งลงมาข้างล่างยิ่งแบบ เฮ้ยดูใกล้ๆเลยอ่ะยิ่งลงมาข้างล่างยิ่งดูใกล้ๆเลย ว้า โอ้ อันนี้ปลาอะไรลุงเนี่ยปลาอะไรนี่
ปลาหัวฉาบ
ฮะ ยิ่งลงมาเลยยิ่งดูใกล้ๆเลยเนี่ย โอ้ เจ้ายักษ์
ก็นั่นค่ะนั่นลูกมันเหรอ
น่าจะใช่นะ ปลาแสงอาทิตย์ นี่ ฉลามหัวค้อนนี่ไงฉลามหัวค้อนมีสองตัว สามตัว